ธนาคารออมสินขานรับมติครม.เยียวยาผู้ได้รับผลกระทบโควิดระลอกใหม่ ปล่อยสินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า วงเงินรวม หนึ่งหมื่น ล้านบาท เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากการขาดรายได้อันเนื่องมาจากมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดที่เข้มข้นขึ้น สำหรับวงเงินสินเชื่อกำหนดให้รายละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท อัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ ศูนย์จุดสามห้า ต่อเดือน ไม่ต้องมีหลักประกันการกู้ ระยะเวลากู้ไม่เกิน สาม ปี ปลอดชำระเงินต้นและดอกเบี้ย หก งวดแรก ผู้ยื่นขอสินเชื่อต้องมีสัญชาติไทยอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป เป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระ ผู้ประกอบการรายย่อย รวมทั้งผู้มีรายได้ประจำของหน่วยงานเอกชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ทั้งนี้ไม่รวมผู้มีรายได้ประจำจากภาครัฐและรัฐวิสาหกิจ สำหรับในระยะแรกของโครงการ เพื่อเป็นการควบคุมและป้องกันปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ธนาคารออมสินเริ่มให้บริการแก่ลูกค้าธนาคารที่เปิดใช้แอปพลิเคชัน MyMo อยู่แล้วก่อนวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งมีจำนวนมากกว่า เก้า ล้านคน โดยเริ่มจากลูกค้าที่ได้รับผลกระทบที่อยู่ในพื้นที่สีแดงเข้ม หก จังหวัด คือ กรุงเทพ นนทบุรี ปทุมธานี ชลบุรี สมุทรปราการ และเชียงใหม่สามารถยื่นขอสินเชื่อผ่านแอปพลิเคชัน MyMo วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป หลังจากนั้นในระยะต่อไปจึงขยายให้บริการลูกค้าในทุกพื้นที่ทั่วประเทศ ซึ่งจะเริ่มในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป ตามด้วยลูกค้ากลุ่มอื่นที่ไม่มีแอปพลิเคชัน MyMo กำหนดสิ้นสุดระยะเวลาโครงการวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือจนกว่าจะครบจำนวนวงเงินโครงการ ธนาคารออมสินให้ยื่นขอสินเชื่อผ่านแอปพลิเคชัน MyMo เท่านั้น โปรดระมัดระวังอย่าหลงเชื่อการแอบอ้างชักชวนผ่านช่องทางอื่น สอบถามเพิ่มเติม call center โทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า และ Facebook จี เอส บี Society ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม